ค่ะ อันนี้คือ เนื้อแดดเดียวนะคะเนาะ ติ๋มนำไปทอดแล้วเนาะ หน้าตามันก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะคะเนาะ หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคนค่ะ ไปกินกับตำถั่วตำแตงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ เรากินกับน้ำพริกก็ได้นะคะเนาะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณ
สวัสดีค่ะ นี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ วันนี้เมนูอะไรมาดูกันนะจ๊ะเนาะ หน้าไม่ได้ทาแป้ง เอาหน้าสดๆนี่แหละเนาะจ๊ะเนาะ เมนูอยากกินวันนี้นะคะเนาะ จะตำแตงจ้ะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะ เอา มาให้ดูนะจ๊ะเนาะ ติ๋มว่าติ๋มจะตำลูกนี้ นี่10 บาทจ้ะทุกคนจ๋า แตงของเชียงใหม่แล้วนะคะ มีแตงเนาะค่ะเนาะ จะตำแตงนะคะเนาะ แล้วก็พริกนี่คือพ่อปู่แม่ย่าของน้องเติ้ลเก็บให้เนาะค่ะเนาะ เอามาจากพะเยานะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีมะระ เนี่ยค่ะ ก็กินไปแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็เหลือไม่กี่ลูกจ้ะ มะระเนาะจ๊ะเนาะ ติ๋มจะตำใส่ มะเขือนี่ก็พ่อปู่แม่ย่าเก็บให้ค่ะ มะเขือคืนเนาะจ๊ะเนาะ แล้วมีพระเอกของเราคือ ชะอมเนาะค่ะเนาะ นี่ล้างเสร็จแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ทำไมแดงๆนะคะ ทำไมไม่ชัดกล้องอะ่ะ มันสะท้อนแสงหรือเปล่าเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ มันออกแดงๆเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ติ๋มไปซื้อมากับ แตงเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ ใบบัวบกหรือเนาะจ๊ะเนาะหรือว่า ใบอะไรนะ ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ ภาษาอีสานเขาเรียกใบบัวบกนะจ๊ะเนาะ แก้ช้ำในอะค่ะทุกคน หรือว่าน้ำใบบัวบกเนาะค่ะเนาะที่เขาทำกินกันเนาะ อันนี้แก้ ลดความดันลดเบาหวานเนาะค่ะเนาะเป็นมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะติ๋มก็นึกไปเจอเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อมาก็แช่ไว้ละค่ะ อันนี้ จะไม่ล้างหมดเนาะค่ะเนาะถ้าล้างหมดมันจะเน่าเนาะค่ะเนาะติ๋มก็จะเอาผึ่งไว้แล้วก็ค่อยใส่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ จะมีแช่ไว้ละค่ะ เพราะว่ามันมี เศษใบไม้เศษดินเนาะจ๊ะเนาะ เขาเอามาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะนี่คือใบบัวบกนะคะเนาะจะกินกันแล้วหรือว่าทอดนะคะเนาะนี่ก็คือติ๋มต้มสุกแล้วเนี่ยกันเนาะ หมูยอเราเนาะค่ะเนาะ เพิ่มเติมก็คือเส้นจากพี่น้องอันนุ่มๆเลยจ้าเนี่ยค่ะ กินกับส้มตำนะจ๊ะเนาะ แล้วติ๋มก็สับเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็มีพริกมีมะนาวมีมะเขือคืนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวตำใส่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยไปกินด้วยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวติ๋มทำส่วนนะคะเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตำแตงใส่มะเขือขืนเนาะค่ะเนาะ มีปลาร้าด้วยนะใส่ปลาร้าเป็นตัวด้วยจ้ะ อยู่ด้านในนี้เนาะค่ะเนาะ ผักสดเราก็จะมี มะระนะคะเนาะมะเขือนะจ๊ะเนาะ ผักชีวะ ไอชะอมถึงมันเหม็นมันก็อร่อยนะจ๊ะเนาะอันนี้ใบบัวบกสรรพคุณแก้ร้อนในนะจ๊ะเนาะอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเนาะ ผักเราเต็มเลยค่ะ มีกระดาษทิชชู่นิดหน่อยนะจ๊ะเนาะเนี่ยค่ะรากมันอย่างสวยแช่น้ำเกลือแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างแช่น้ำเกลือทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีปลาทอดนี่ค่ะ ปลาเล็กทอดนะจ๊ะเนาะ20 บาทเจ้านี้อร่อยจ้ะทุกคนแล้วก็จะมีหน่อไม้ที่ติ๋มเอาให้ดูตอนแรกเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ลวกเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ไปต้มน้ำอีกทีหนึ่งก็ยังคงรสชาติเหมือนเดิมจ้ะอันนี้ ไส้กรอกทอดเราเนาะค่ะเนาะหรือว่า ติ๋มต้มเอาจ้ะ ไม่ชอบน้ำมันเนาะจ๊ะเนาะก็มีวุ้นเส้นนุ่มๆนี่นะคะเนาะมาค่ะมากินด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะเนาะมาค่ะมากินส้มตำ ตำแตงใส่หมูยอนะจ๊ะเนาะ เนี่ยค่ะน่ากินไหมคะมาทุกคนมากินด้วยกันจ้ะ เนี่ยเมนู ที่ชอบและก็โปรดเนาะจ๊ะเนาะ จะกินบ่อยนะจ๊ะเนาะ ไม่มีข้าวจ้ะเอาอันนี้แทนข้าวนะจ๊ะเนาะวุ้นเส้น เส้นนุ่มๆเนี่ยค่ะทุกคนจ้า มาเลยมากินด้วยกันจ้ะทุกคนมามามาอร่อยอร่อยจ้ะ ตำเองอร่อยเองนะจ๊ะเนาะ ชะอม ถึงมันจะเหม็นแต่ก็อร่อยนะจ๊ะเนาะ เผ็ดใส่ตำแตงมันไม่อะไรนะ ไม่เน้นพริกนะคะเราติ๋มใส่23 เม็ดเผ็ดสุดยอดเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ตำใส่หมูยอนะจ๊ะนะ อยากกินรสจัดจ้านนะจ๊ะ อร่อยสุดยอดจ้ะทุกคน นะคะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ โอ้ลืมบอกไปมีผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะเนาะ แช่น้ำเกลือแล้วค่ะมันมีอยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ ซื้อมานานแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้ตำไม่ได้โขลกใส่นะจ๊ะเนาะ มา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  รับรับนำกัน อร่อย อร่อยมากบีบมะนาวหน่อย บีบเอาน้ำมันออกหน่อยนะจ๊ะเนาะ สุดยอด อันนี้มะระพ่อปู่เก็บมา ติ๋มเอาขึ้นมาด้วย อ่อนๆอยู่เลยจ้ะทุกคน มาจ้ะ หน่อไม้กับ ผักเยอะแยะเลยนะจ๊ะนะ ปลาร้า คำตาโตค่ะพี่ทุกคน ตาสวด ตาสวดนะจ๊ะเนาะ ผักเนาะค่ะเนาะ ผักสดๆ แล้ว ไข่ปลา ว่าทำมีก้าง ก้างปลาร้า สุดฟิน ส้มตำยั่วๆ นะจ๊ะเนาะ เส้นนุ่มๆ เหนียวๆ เข้ากัน เข้ากันทุกคน ทั้งช้อนทั้งมือ โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะค่ะเนาะ ติ๋มขออนุญาตกินต่อเนาะค่ะเนาะ ถ้าอัดไปนานมันจะยาวไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะ ดูชมคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็กล่าวคำว่าขอบคุณ ถ้าติ๋มพูดผิดประการใดติ๋มก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะ ก้างปลา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ